นิพนธ์ลั่น นโยบายกินได้ออกโฉนดทั่วประเทศ นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวว่าได้ดำเนินนโยบายเร่งรัดออกโฉนดที่ดินทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกร เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่ถือเอกสารสิทธิ์นสสามก
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับเดิมเนี่ยการเดินออกโฉนดเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเนี่ยกรมที่ดินก็ก็ก็ดำเนินการอยู่นะครับแต่ว่าเราทำในปริมาณที่ได้น้อยมากปีหนึ่งประมาณสักหกเจ็ดหมื่นฉบับ วันครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่กรมที่ดินผมจึงมอบนโยบายนี้ให้กับทางท่านอธิบดีกรมที่ดินและเจ้าหน้าที่บอกว่าต่อไปนี้กรมที่ดินต้องเตรียมตัวรองรับสถานการณ์นี้กรมที่ดินจะต้องดำเนินการ ในการที่จะเตรียมตัวในการที่จะเปลี่ยนโฉนดเปลี่ยนนสสามนสสามกทั้งประเทศเนี่ยให้เป็นโฉนดที่ดินให้หมดไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างนสสามนสสามกกับโฉนดที่ดินมากขึ้นแล้วก็ในที่สุดกรมที่ดินจะเป็นจำเลยเราก็สามารถที่จะดำเนินการให้กับทุกคนได้นะครับ
นโยบายนี้จะช่วยแก้ปัญหาประชาชนไร้ที่ดินทำกิน ตามแนวทางคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ร่วมบันทึกจารึกแผ่นดิน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค